เลิศเกิน กรีนอัษฎาพรในชุดเว้าท้องเว้าหลัง เรียกได้ว่าโสดแล้วสวยวันสวยคืนเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวสวยคนดังอย่างกรีนอัษฎาพร สิริวัฒนกุล เพราะหลังจากที่กลับมาโสดอีกครั้งก็มีภาพความสวยออกมาให้ได้ติดตามกันรัวๆแถมยังดูออร่าขึ้นเป็นพิเศษอีกด้วยจนหลายคนต่างแซวเลยว่าสวยขนาดนี้โสดได้ยังไงเนี่ยล่าสุดก็ได้ออกมาโพสต์ภาพความสวยแซ่บให้ได้ติดตามกันอีกครั้งในชุดสีน้ำเงินโชว์หน้าท้องและมี detail เว้าหลังอวดหุ่นสวยสุดเป๊ะพร้อมแคปชั่นว่า พริกมีแล้วกระเทียมมีแล้วแต่ยังไม่มีใครให้หอมเลย @ไอราดาแวร์ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่ากรีนน่ารักดีค่ะหมอเอเชียเผ็ดยิ่งกว่าพริก สวยแซ่บมากลูก นับวันยิ่งออร่าโสดๆสวยๆไปนานๆนะให้แฟนๆได้อินฟินละครสวยไฟลุกเวอร์ความสวยและความแซ่บนั้น love มากชุดนี้กรีนใส่และปังมากหุ่นดีสุดๆงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลยละค่ะเพราะหุ่นเป๊ะยืนหนึ่งมาก แถมยังขาวเนียนจนละสายตาไม่ได้ด้วยเอาเป็นว่าแฟนๆคนไหนที่ชื่นชอบก็สามารถไปติดตามได้ที่ Instagram กรีน_อัษฎาพร กันได้เลย